ห้าได้เท่ากับเท่าไหร่คะเจ็ดบวกสี่เจ็ดเจ็ดบวกสี่บวกห้าได้เท่ากับ ได้เท่ากับหกนะคะได้เท่ากับหกโอ้นะคะของวันที่ห้านะคะหวยลาวนะคะออกหกห้าสี่หกหกเข้าตัวนี้เลยนะคะหกนะคะก็เข้านะคะ สำหรับวันนี้วันที่เก้านะคะแอดจะใช้สูตรนี้ในการวิเคราะห์นะคะในการวิเคราะห์นะคะเดี๋ยวดูตอนจบเนาะเราจะมีตัวจับเลขไหลนะคะดูต่อเลย
Three, two, one, go!
สวัสดีค่ะเจอเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะแอดก็จะมาสอนวิธีการหาหวยลาวนะคะ วันนี้นะคะเราจะหานะคะของงวดวันที่เก้านะคะคือวันนี้นะคะ อ่านี่จะเป็นสถิติย้อนหลังนะคะเดี๋ยวแอดจะมาสอนวิธีการหานะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเราจะใช้วิธีการบวกคู่นะคะบวกคู่บวกยังไงอ่ะดูนะคะของงวดวันที่ยี่สิบสองเราจะใช้ผลทั้งหมดหกตัวของหวยลาวนะคะงวดที่ผ่านมานะคะวันที่ยี่สิบสองนะคะหกตัวออกหกหนึ่งเก้าหนึ่ง หกสี่นะคะวิธีการบวกคู่คือ หลักแสนบวกกับหลักหมื่นนะคะแล้วก็ หลักพันบวกกับหลักร้อยนะคะแล้วก็หลักสิบนะคะบวกกับหลักหน่วยนะคะ ตัวนี้นะคะแสนก็คือหกบวกกับหลักหมื่นก็คือหนึ่งนะคะหกบวกหนึ่งได้เท่ากับเจ็ดนะคะหกบวกหนึ่งได้เท่ากับเจ็ดนะคะ แล้วก็เก้านะคะหลักพันบวกกับหลักร้อยก็คือหนึ่งนะคะเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบก็คือศูนย์นะคะ ก็คือศูนย์นะคะแล้วก็หลักหน่วย หลักบวกกับหลักสิบนะคะหลักสิบก็คือหกนะคะหลักหน่วยก็คือสี่นะคะหกบวกสี่ได้เท่ากับศูนย์นะคะหกบวกสี่ได้เท่ากับศูนย์นะคะ จากนั้นเราก็นำผลทั้งหมดนะคะรวมกันนะคะเจ็ดบวกศูนย์แล้วก็บวกศูนย์ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เดี๋ยวนะ อืมเดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกาแป๊บหนึ่งนะคะ เจ็ดบวกศูนย์แล้วก็บวกศูนย์นะคะให้บวกกันนะคะ บวกศูนย์ได้เท่ากับ เจ็ดนะคะได้เท่ากับเจ็ด นะคะ เอ่อได้เท่ากับเจ็ดนั่นหมายความว่าเด่นของงวดถัดไปก็คือเจ็ดนะคะงวดถัดไปก็คือเจ็ดนะคะผลก็ออกนะคะห้าศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดห้าเนาะก็เข้านะคะก็เข้านะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาของวันที่ยี่สิบหกนะคะผลทั้งหมดนะคะหกตัวคือหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เก้านะคะ บวกคู่กันนะคะหลักแสนบวกกับหลัก หมื่นนะคะหนึ่งหลักแสนคือหนึ่ง หลักหมื่นก็คือเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดได้เท่ากับแปดนะคะหนึ่งบวกเจ็ดได้เท่ากับแปดนะคะหนึ่งบวกเจ็ดได้เท่ากับแปด จากนั้นนะคะก็บวก คู่มานะคะก็คือหลัก อ่าหลักพันคู่กับหลัก ร้อยนะคะ เจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสองนะคะ แล้วก็หลักสิบ บวกกับหลักหน่วยก็คือศูนย์บวกกับเก้าได้เท่ากับเก้านะคะ นำผลรวมกันนะคะแปดบวกสองบวกเก้าได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับเก้านะคะนั่นหมายความว่าเด่นของงวดถัดไปนะคะของวันที่ยี่สิบเก้าก็คือเด่น เก้านะคะเด่นเก้าผลออกนะคะห้าหกเก้าสามห้าก็เข้านะคะก็เข้านะคะต่อมานะคะของวันที่ยี่สิบเก้านะคะ ผลสี่ สอง สาม ห้า หก เก้าหลักแสนก็คือสี่บวกกับหลักหมื่นก็คือสองนะคะสี่บวกสองได้เท่ากับหกนะคะ หลักพันก็คือสามบวกกับหลักร้อยก็คือห้านะคะสามบวกห้าได้เท่ากับแปดนะคะ หลักสิบนะคะก็คือหกนะคะบวกกับหลักหน่วยก็คือห้าก็คือเก้านะคะหกบวกห้าบวกเก้าได้เท่ากับห้านะคะ แปดบวก หกบวกแปดแล้วก็บวก ห้าได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับเก้านะคะได้เท่ากับเก้านะคะนั่นหมายความว่าเด่นของงวดวันที่สองก็คือเก้านะคะก็คือเก้านะคะ ผลนะคะออกห้า หก เก้าแล้วก็เก้า ห้าเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ต่อมานะคะของวันที่สองนะคะหลักแสนก็คือหลักแสนก็คือสองนะคะหลักหมื่นก็คือห้านะคะสองบวกห้าได้เท่ากับเจ็ดนะคะสองบวกห้าได้เท่ากับเจ็ดนะคะ แล้วก็หลัก พันก็คือเก้าบวกกับหลักร้อยก็คือห้านะคะเก้าบวกห้าได้เท่ากับสี่นะคะเก้าบวกห้าได้เท่ากับสี่นะคะ หน่วยกับสิบ สิบคือหกนะคะหกบวกกับหลักหน่วยก็คือเก้านะคะหกบวกเก้าได้เท่ากับห้านะคะจากนั้นให้นำผลทั้งหมดรวมกัน นะคะเจ็ดบวกสี่บวกห้าได้เท่ากับเท่าไหร่คะเจ็ดบวกสี่ เจ็ด เจ็ดบวกสี่บวกห้าได้เท่ากับ ได้เท่ากับหกนะคะได้เท่ากับหกผลนะคะของวันที่ห้านะคะหวยลาวนะคะออกหก ห้า สี่ หก หกโอ้เข้าตัวนี้เลยนะคะหกนะคะก็เข้าหกนะคะ สำหรับวันนี้วันที่เก้านะคะแอดก็จะใช้สูตรนี้ในการวิเคราะห์นะคะในการวิเคราะห์นะคะ เดี๋ยวดูตอนจบเนาะเราจะมีตัวจับเลขไหลนะคะอ่ะดูต่อเลยนะคะของวันที่เก้านะคะ ผลนะคะของวันที่ห้า แปด สอง หก หก ห้า สี่นะคะหลักแสนก็คือแปดบวกกับหลักหมื่นก็คือสอง แปดบวกสองได้เท่ากับศูนย์นะคะหลักพันก็คือหกบวกกับหลักร้อยก็คือหกนะคะหกบวกหกได้เท่ากับสองนะคะหกบวกหกได้เท่ากับสอง หลักสิบก็คือห้านะคะบวกกับหลักหน่วยก็คือสี่นะคะห้าบวกสี่ได้เท่ากับเก้านะคะนำผลทั้งหมดรวมกันนะคะศูนย์บวกสองบวกเก้านะคะได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับหนึ่งนะคะได้เท่ากับหนึ่งนะคะนั่นหมายความว่าเด่นของวันที่เก้านี้ก็คือเด่นอะไรคะ เด่นหนึ่งนั่นเองค่ะเด่นหนึ่งนั่นเองนะคะ นะคะเด่นหนึ่ง ทีนี้นะคะแอดก็จะใช้วิธีการจับนะคะจับอะไรนะคะ จับคือตัวไหลนะคะก็คือจับ ตัวห้า กับหกนะคะ จับห้ากับหกนะคะ จับห้า แล้วก็หกนะคะแล้วก็จับห้าหก เหมือนกันนะคะ อ่ะลองดูนะคะ อย่างวันที่ยี่สิบสองนะคะถ้าจับห้ากับหกนะคะถ้าจับห้ากับหกก็จะได้อะไรคะ ก็เจ็ดได้เท่ากับ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ด หกเนาะ สองตัวนะคะเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหกผลออกอะไรคะ ออกห้าศูนย์เก้าเจ็ดห้าก็เข้าตัว เจ็ดห้านะคะก็เข้าตัวเจ็ดห้านะคะ ก็เข้าตัวเจ็ดห้านะคะ อ่าอย่างวันที่ยี่สิบหกอ่ะถ้าจับมาเก้าจับห้าก็เป็นเก้าห้านะคะแล้วก็เก้าหกนะคะ วันที่ยี่สิบเก้าจับมาก็จะได้เป็น เก้าห้าแล้วก็เก้าหกนะคะแล้วก็วันที่สองนะคะจับมาก็จะได้เป็น หกห้า หกหกนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็จะได้เป็นหนึ่งอะไรคะหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหกนะคะ เอาละค่ะสูตรนี้นะคะสูตรนี้นะคะ ลองเอาไปคำนวณดูนะคะ นะคะอาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะก็ขออภัยนะคะอ่ะอย่างงวดนี้นะคะก็เข้านะคะ เจ็ดห้า ประกันไม่ค่อยออกนะคะอ่ะก็เข้าเจ็ดห้านะคะ งวดนี้นะคะวันที่ยี่สิบเก้าออกห้าหกเก้าสามห้าก็เข้าตัว เก้าหกนะคะเก้าหก งวดนี้วันที่สองออกห้าหกเก้าเก้าห้าอ่ะอันนี้เข้าสองตัวเลยนะคะ เข้าสองตัวเลยนะคะ วันที่ห้าออกหกห้าสี่หกหกอ่ะก็เข้าตัวนี้นะคะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะลองดูนะคะเอาละค่ะสูตรนี้นะคะสูตรก็คือสูตรนะคะอย่างไรก็ตามถ้ามีสูตรใหม่ๆเดี๋ยวแอดก็จะมาลงให้กับสมาชิกได้พิจารณากันเช่นเดิมนะคะผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันไว้นะคะเผื่อมีแนวทางดีๆหรือมีสูตรใหม่ๆก็จะเอามาลงให้กับสมาชิกได้พิจารณากันเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ